The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
Hi Hello guys สวัสดีอยู่กับผม เจ เอ็กซ์ บอลบอลนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู เอ็ม ไอ สามสิบห้า Hound นะครับ ว่าเฮลิคอปเตอร์ สาม ลำนะครับ กับ missouri นะครับ ที่กดเลื่อนเนี่ยนะครับ จะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะจมเรือนะครับ ไปดูกันนะครับ
มาครับ มาทดลองเอาเอา อาร์ โอ เค เอส นะครับ ซี วี เอ็กซ์ ปล่อยเฮลิคอปเตอร์สามลำใกล้ๆ จะทำ damage missouri เท่าไหร่ ไปดูกัน โอ้โห เอ เอ ก็ทำไป เจ็ดพัน แล้วว่ะ เราจะนับรวม เอ เอ ด้วยนะครับ เอ้ย auto gun ด้วยนะครับ มาดูมันทำ damage เท่าไหร่ จอดใกล้ๆอย่างนี้เลย มา โอ้โห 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 สนั่นหวั่นไหว อื้อหือ อื้อหือ ยิงกันสนั่นหวั่นไหว โอ้ เอาเรื่องว่ะ โอ้ แสนหนึ่งแล้วว่ะ แป๊บเดียวน้องพิก ไม่กี่วิแสนแล้ว
จะหายไปไหนเนี่ย
โอ้โคตรโหด โอ้ยคอแม่งโหดมาก ยังโหด โอ้โห สองแสนแล้วอะ <laughs> จะสองแสนแล้วอะ
ใครเข้าใกล้ซีเอ็กก็ระวัง
เออ ซี วี เอ็กซ์ แม่งโหดมากเลยว่ะตอนนี้ แล้วทำไมพี่อัดคลิปเมื่อวานไม่โหดเลยวะ อ๋อ มันไม่ได้ปล่อยฮอใกล้ๆไง โอ้โห เอายิงยิงหน่อยอะ ดูดู ดูว่ามันจะจม missouri กี่วิ แต่มันยิงปืนกลไม่พร้อมกันว่ะ เหมือนมันเกรงใจ missile อะ ไม่อยากปล่อยอะไรเงี้ย หรือมัน bug วะ อ่ะ พี่ลองขยับหน่อยดิ เผื่อมันจะแบบหายเขิน เออดู เกาะเลยอ่ะ เกาะหลังเลยอ่ะ
ไม่ขยับ
เกาะหลังไม่ขยับเลย
เรือไปข้างหน้าแล้วไม่ขยับเลย
โอ้โห เสียง เสียงแบบเสียงระเบิดแบบเพราะมากเลย อื้อหือ สามลำ มันทำเสร็จจะไม่สนใจแต่มันก็สนใจนะ สามแสนแล้วน้องพิก น้องพิกปั๊มเลือดทันมั้ยน่ะ อยากรู้ว่าปั๊มเลือดสู้ได้ไหม มันโดน auto gun พี่ด้วยเนี่ย ทีละสองพันสองพันเนี่ย มานี่แล้วยังไม่ตามอีกเหรอ
ไม่ตัดนิ่งเลย
เกาะหลังแล้วนะทั้งเงี้ย
เอาบอบอยลงก็ได้
อ่ะไหนลองเล่นแบบ เฮลิคอปเตอร์ดิ โห โห <laughs> โอ้โห โอ้โห มันว่ะน้องพริก การจมน้องพริกเนี่ยมันมัน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สามลำด้วย
ทำไมไม่แจกอีกลำหนึ่งวะ จะไปใส่ Izumo เดี๋ยวรอดูไวเปอร์นะฮะ จะโหดแค่ไหน ขนาดอันนี้ยังโหดขนาดนี้ จมไปซะ โหดจริงว่ะ ยิงดอกขนาดนี้ missouri ปั๊มเลือดทันว่ะ อาวุธทั้งหมดจะโจมตี missouri ได้ไหม bye bye หู โคตรโหด
เจ็ดแสนเลย
เจ็ดแสน เกือบแปดแสน